เรียนเทศบาล สอง บางปู จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผอ.อภิญญา อินแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล สอง บางปู นำคณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนเทศบาล สอง บางปู ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์วัดแสงธรรมบุราราม จำนวน เก้า รูป นำโดยพระอาจารย์ปลัดอนันต์ อนันโท เจ้าอาวาสวัดแสงธรรมบุราราม เพื่อถวายพระราชกุศล พิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และกิจกรรมวาดภาพระบายสีพ่อหลวง ณ โรงเรียนเทศบาล สอง บางปู ตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนเทศบาล สอง บางปู ทุกหมู่เหล่า ต่างร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่ง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึก